โอเคนะสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับวันนี้เรามีรายการ KLPPKS พี่ฟิกกดเลยครับ
กดเลยครับพี่น้อง
โอเคนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Point Blank นะฮะหลังจากไม่ได้แตะกันมานานพอสมควรอยู่ในโหมดวางระเบิดและในโหมดปืนซอง shotgun นั่นเองนะครับซึ่งเรามีแขกรับเชิญก็คือ
เป้าบานเลยครับเนี่ย
คุณทีเจจากรายการล็อกสา
บอกหาไม่เจอ
ล็อกสัตว์เกมเมอร์
เกมเมอร์ทีวีหรือมีทีวีปะ
คุณเล่นดินพูดนะ
อะไรอะไรนะ
มีทีวีปะ
แล้วเกมเมอร์เลย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยโดนยิงอ่ะใครยิงอ่ะ
พี่ฟิกอะ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
มันดักอ่ะ
เฮ้ยมีดักด้วยเหรอ
เฮ้ยระวังมันดักมันดักมันดัก
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยระเบิดโอ้โหแม่เจ้า
ระวังมันดักมันดักมันดัก
เฮ้ยจุ๊บ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
น่ะ ระวังด้วยมันดักดักไว้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโดนเก็บเรียบ
เก็บเรียบ
บอกแล้วว่ามันดักไว้อยู่
รู้แล้วครับว่ามันดักอยู่แต่ผมยิงไฟนันโทมาแล้ว
ไปยาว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 
ไปยาวไปยาว
อยากฮะไปหมด
เอ้ยยาวยาวยาว
เลยหรือเปล่า
ไปยาวต้องย่องไหมเนี่ย
หมดเลยหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
หมดเลยหรือเปล่า
เอางี้เดี๋ยวพี่นำเดี๋ยวให้ล็อกอยู่ เดี๋ยวให้ล็อกอยู่หลังสุดเดี๋ยวให้พี่เขาอยู่กลางแล้วกัน
พี่ทีเจวิ่งเร็ว
เออ
คุมหลังคุมหลัง
เดี๋ยวพี่จะเตรียม
วางเลยนะ
เออวางเลย
ระวังด้วยนะฮะ
นี่มีตรงนึงมีทิกอยู่มันยืนอยู่ตรงเนี้ยล็อกมาอยู่ตรงนี้เออ
ไอสัตว์ไอสัตว์โอ้ยแลกกันคนละดอก
เอ้ยเกมจบ
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมสวย สวยกำลังดีแต่ว่าต้องเสย
ผมไม่ได้คิวอยู่คนเดียว
เฮ้ย ล็อก
อะไรวะ
ไปยาวอีกไปยาวเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ยาวยาว
ต้องเสยหัวต้องเสยหัวอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ผมอยู่คน
อย่าไปทางนู้นเพราะทางนู้นมันสามเพชรอยู่
ทำเพชรอยู่
เฮ้ยอยู่ข้างบน
เฮ้ยระวัง
เอ้าปาระเบิดแป๊ก
เดี๋ยวพี่ไปก่อน
ผมเฮ้ยมันอยู่ข้างบน
สามเพชรยังไม่ตาย เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงมาละ
ตามมา ระวังด้วยระวังด้วย
เฮ้ยเอ้า
ไอ้สัตว์ headshot เยี่ยม
เย้ วางเลยนะ
กระโดด
วางระเบิดเลยวางระเบิด
วางเลยวางเลย
เจอกันซึ่งหน้าไม่ได้นะสามเพชรอะตายตลอดเลย
อืม
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เลื่อนแล้ว
เห็นละ
เยี่ยม
ยอดสุดยอด
เป็นการวางแผนที่ดีมากอะ
อืม
เฮ้ยครั้งนี้มันรู้แล้วว่าเรามายาวบ่อยไปสั้นด้วย
เออไป สั้นสั้นสั้น
แต่ถ้าเมื่อกี้ไม่เห็นคนตาย
เปลี่ยน ไปเลยล็อกนำเลย
พวกมันโดดนั่นแหละ
ส่งฮอนไปก่อนไหม
ส่งฮอนไปอ่ะ
ส่งครูให้มวย
มันมาแล้วมันมา นู่นไงโอ้ยกระโดดหลบ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันลงมาข้างล่างว่ะ
เอ้ยเผลอถือปืนพกระเบิด
นี่อ่ะโอ้โหพลาด
เผลอถือพกระเบิดนี่เดินช้าเป็นเต่าเลย
เยสคนเดียวเดียวๆครับ
โชว์โหดครับ
ไม่เคยกลัวใคร ยิงปืนข้ามแม่น้ำสโตงเลย
ไปวางเลยไหม
เขาเรียกว่านัดเดียวหลับด้วยเลย
นัดเดียวจอด
เห็นแล้วเห็นแล้ว ปรับ
ระวังหลังด้วยนะ
ดูด้วย
ดูอยู่ ไปไปไปออกไปออกไป
ไหนวะเดี๋ยว เย้
โคตรเร็วอ่ะปืน
สวยครับ
ยังเร็วอ่ะปุ้งปุ้งปุ้ง
มันจะไม่เร็วได้ไง3-1นี่ พี่ไม่เล่น3-1มั้งอะ เนี่ยอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ3-1
กดยิงเสร็จแล้ว3-1หรือไม่ก็กด QQ แต่ว่าสำหรับซอง3-1เร็วกว่า
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วตัวเอง
สี่โอ้ย
ไปไหนดี
โอ้ยพี่
ไปยาวไหมหรือจะนี่เลย
ยาวด้วยยาวด้วย
โอเคพลาดไปหน่อยยิงเบอร์โดนระเบิด
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมันมาเอา
ระวังโอ้ยเป่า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 
ใส่ลูกให้เต็มแล้วบุกเลย
ยาวเหรอ
พี่ว่าไปบีดีกว่าวะไอเขาเรียกว่าบีหรือเอวะจำไม่ได้
เอาฐานเกิดมันเหรอ
ไม่น่าเป็นฐานเกิดมันอะไปตรง
เอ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 ถ้าเลี้ยวเอต้องทางบ้าน
จะไปบีใช่ไหม
ไอตรงฐานมันคือ A ใช่ไหม
เออ
ถ้าบีก็จะเป็นตรงที่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
มาตอนกระโดดเลยมึง
รู้สึกว่ามันจะฟังเสียงวะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องย่อต้องย่องแล้วมั้งเนี่ย
เลยย่องย่องย่อง
อยู่ในฐานต้องย่องไหมเนี่ย
พาไม่ถึงวะ
เพิ่งไประวังระเบิดเลี้ยวไปแล้ว
เฮ้ยอยู่นั่นอยู่นั่น
เฮ้ยระวังระเบิด
มันอยู่กันครบเลยว่ะ
อุ้ย แล้วมันยิง โหมาครบเลยอ่ะ3-4 ตัว
โอ้ย กระสุนหมดพอดี
โอ้ หนักใจ
เก็บเลย
ไปไหน
ไปไหนอ่ะแล้วแต่ล็อกอ่ะ
แล้วแต่พี่
อันนี้ล็อกนำล็อกนำ
สั้นแล้วกัน
พี่อยู่หลัง support เอง เอาเล่นเป็นแบบ Battlefield ไงเออใส่ support อะไรเงี้ย Battlefield 4อ่ะ
ซัพพอร์ต
เฮ้ย
อุ้ยอยู่นี่หมดเลยอ่ะ วางเลยวางเลย
พี่อะเขา
พี่ดูหลังด้วยพี่
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs>
โอ้โหมาจากไกล
เฮ้ยแต่ก็โหดเลย
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยหลัง เห็นละเอ้ยยิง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 เอ๊ะยิงยิงโอ้ย
โอ้ยไปล็อกเย่เย่บวกเย่บวกเอ้ยกันเลย
โอ้ยพอดีแล้วยิงมันไปนัดหนึ่งไงตายเลย
เย่ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะไป ดวลกันในโหมดหน้านะครับสวัสดีครับ โอเคเริ่มนะครับกด
เลย โอ้โหหลบ
โอเคนะมาต่อ
เยี่ยม
ไม่ทัน
กันในโหมด sniper นะฮะหลังจากครั้งก่อนเนี่ยเราเล่นโหมดลูกซองกันไปนะ บุกแล้ว
เจอซี
ในอ่ะ
โอ้โหผมไม่ได้คิวคนเดียวอะตอนนี้ผมไก่แน่เลยเนี่ย
ระวังหน่อยนะครับพี่น้อง พี่ยิงได้ตัวหนึ่งนี่ถือเป็นบุญคุณมากเลย
พี่แกมาใช้ปืนอะไร
เอเจีอ่ะ
เฮ้ยยิง
การล็อกอัดยังอ่ะ
อัดไปแล้ว อุ้ยโดนยิงเบย
มันอยู่ไหนวะ
ระวังนะแคป ผมอยากเปลี่ยนทนายเหลือเกินแคป <laughs> เดี๋ยวรอเติมกันก่อนนะแคป
พี่เก็บสไนดิ
ไม่ค่อยชอบเก็บ
อุ้ย Barrett หรือเปล่าวะ
จริงๆ ระวังระวังเลยโอ้โหพระเจ้าช่วยมาแล้วครับพี่น้อง
ใช่ปะไม่แน่ใจเห็นมันสีดำๆนั่นไง Barrett
ครับ น้อง
เฮ้ยมันมามีด
อืม มีดกูก็มีด
บาเลต
ปาเลตโอ้โห
อุ้ย
Barrett คิว
ครับพี่น้องงานงอกแล้วไง งานเข้าครับผม
จัดเต็ม
เผลอมีด
มาที่หน้าผมอ่ะ
งานเข้า งานเข้าครับผมโอ้ยโดนเต็มๆเลยครับผม
ปืนอะไรดัง
บาเลต อุ้ย
Barrett โหดว่ะ
บาเลตอะยังได้บอก
บาเลตมันรัว เจแฮกไม่รัวเจแฮกยิงช้ากว่า
PG1
เคจวันน่ะรัวแต่ว่ายิงไม่เท่าบาเลตบาเลตนัดเดียวตาย เป็นปืนที่น่ากลัวที่สุดละ
แรกแล้วแหละ
บาเลตอะยิงโหด
เฮ้ยล็อกบาเลตขึ้นไปแล้วหนี
ขนาดเฉียดยังตายใช่ป่ะรู้สึก
มันต้องโดนนั่นแหละ
ไหนแกบอกห้าม
เฮ้ยเฮ้ยมีด
เฉียด
เนี่ยเก็บบาเลตได้แล้ว
มีไม่แห่ครับผม
พี่ไปมีดทำไมวะ
บอกแล้วอย่ามีดไงมันบอก
เอาแล้วไม่บอกแล้วอย่ามีดมึงจะให้กูเดินเข้าไปยิงมึงโล่งๆเลยไง คน
อุ้ย
โห
บาเลตอ่ะแน่จริงอ่ะเปลี่ยนกากดิเฮ้ย
อะไรคือเปลี่ยน
เอื้อ
เปลี่ยนปืนกากหน่อยดิ
<laughs>
เปลี่ยนกากมานี่รู้เรื่องเลยนะ
บาเลตแม่ง
สา
อุ้ย
เกีย
แม่งเก็บอะไร
ครับเสยก็ไม่
บาเลต
โอ้ มันเก็บ Barrett แล้วโหดเลย
มึงเก็บบาเลตทำไมมึงอย่าเก็บดิแน่จริงอ่ะมึงใช้ปืนเดิม
ไอ้นี่ก็ร้อน
เถียงกูไม่ออก
อะไรอ่ะ
สักมีไหมกูด่าเลยอ่ะ
Barrett หลับว่ะ
ระวังโดนยิงนะครับผม
หลับหลับหลับ หลับแล้วหลับแล้ว
อุ้ย
หุ้ย
No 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 no
มันเลงรออ่ะไม่ชอบ
เหมือนกัน
โอ้โหบาเลต
ไม่ชอบพวกเลงรอ
เก็บ
เมื่อกี้ก็เล็งลองฮะ
เมื่อกี้หันไปซึ่งหน้า
มึงอะลูกตุ๊ดครับผม
<laughs> เอ้าดาวอีก
ยิงแบบยิงรอนี่ลูกตุ๊ดแน่นอนครับผม
โดนมาก ลูกจัสตินนะ
อ่า
ลูกจัสตินอ่ะ
จะติน
หลังกระล็อก
ยิงกระสุนหมด
แม่งจะเก็บบาเลตโดนยิงตายก่อน
เฮียขนาด
อู้
มันยิงรอแล้วครับผม แม่งเดินมาแล้ว มึงเล็งรอเลยไอสัตว์มึงเปลี่ยนปืนเลยเชื่อกู
ล้างล้าง
อุ้ย
ยิงโหด
บาเรนไทยแล้ว
ยิงอย่างโหดอ่ะ
พี่แม่งคนเดียว
โอ้ ขาดื้อตายแผน
คืนนี้ผม กัด
อนาถ
โคตรโหดอะ
อุ้ยบาเลตมาอุ้ยบาเลต
โอ้มันเก็บ Barrett ตอนนี้ผมก็ยังกากเหมือนเดิม
ผมรู้สึกได้เลยนะครับผม
เอาก็เจอบาเลตไม่
เลยนะครับ
Barrett ก็สู้ไม่ไหวแล้วอะ
ยิงแตกครับผมเอามันตายแล้วกูยิง Barrett ได้ครับผมโอ้ยหลอกครั้งแรกในชีวิต
โคตรโหดอะ
พี่ไม่เก็บเจอแท็กบ้างอะ
ไม่ได้ซื้อ item มาเลยอ่ะ
ไม่ก็เก็บทีมเราเองดิ
ถ้าเมื่อกี้มีได้ก็ตายหาแล้วนะ
จริงนะ
เอ้าพี่แย่งเลยพี่ฟิกเอ้ย
ไม่แย่งไม่แย่งมันเลงยิงพี่
ระวังหลังนะครับผมมันอยู่ข้างล่าง
ไหนวะ
มันอยู่ข้างล่างนะครับผมเดินมาแล้วครับเดินมาแล้ว
อุ้ย
ยิงแล้วนะ
SSG
ยิงโอ้ย แจกกันคนละดอกไหมน้องเอาไหมเอาไหมมาน้องน้องน้องอย่าลงไปข้างล่างน้องอย่าลงไปข้างล่างดิ
ไหนวะ
ยังมันลงไปข้างล่างแล้วครับผมมันยืนบวกกับนะครับผม
Barrett อีก
แม่งหาคุยป่ะ
บาเลตอะบาเลต
Barrett แม่งโหด
อย่า
บุกเข้าฐานละ
ไปแล้ว
มันมาขวาฐานแล้วแหละ
ไอสัตว์บาเลต บาเลต
เออบ้านเลยบุกฐานแล้วว่ะ
เฮ้ยเออผมไม่ไหวว่ะ
ผมว่า ถ้าที่ยิงอยู่แม่งก็ไม่เท่าไหร่
ทีม
ไอพวกบาเลตนี่นะ
เรายังชนะอยู่เว้ย
แพทริกคิว
พี่ฟิกโหด
อุ้ย
ผมบอกตรงครับบอกจากใจเลย สันในผมเล่นกากมาก
เฮ้ยอย่าไปเทียบคนอย่าไปเทียบ
ยิงครับผม
คนกับพี่เขาสิ
บาเลตครับผม โอ้ยโดนครับผม
<laughs> โอ้ย
มันอยู่ไหนวะ
อนาถแมวมากเลยครับผม
มันอยู่ไหนอะ
แค่
เล่นโหดมากเลยฮาร์ฟบาเลตอ่ะ
มึงทิ้งปืนดิครับ
อย่ามี
เนี่ยจริงมึงทิ้งปืนแล้วปกไปจะข้างบน
เอา
คนเดินบาเลตจริงครับผม
มันอยู่ไหนอะ
อุ้ยบาเลต
รู้แล้วรู้แล้ว โอ้ ตายกลางอากาศ
มันรอบเป้าอ่ะมันก็เห็นจะจ่าเลย ขี้เกียจพูดแล้วเมื่อยแล้วครับผม ยิงเยอะนะครับผมว่าไอ้สัตว์ มึงวางปืน แน่จริงมึงพี่กับกู มึงจะทำอย่างนี้
ไปไหนแล้ววะ
ดูท่าพี่จะเศร้าหน้าดูนะครับ อุ้ย
พี่แกไม่มีปืนใช้อ่ะ
เสียใจฮะโดนแบบนี้ฮะปืนอย่างเดียวเลยปืนตำนานปืนแรก
เฮ้ยบาเลตไอตัวบาเลตมันลงไปแล้วนะรถถังอะรถถังลงไปแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
รถถังฝั่งชน เอ้ยรถถังฝั่งชน
โอ้ ผมเป็นตัวล่อยังไงยังไงวะ พี่ฟิกโหดอะ
เอ้ยอย่าเมธ
เฮ้ยพี่ฟิกโหดว่ะ
อุ้ยบาเลตหลัง
หลับเลย
โดนแล้วนะครับผม
มันเจอซึ่งหน้าก็ไม่ชนะหรอกไอ้หนุมานอ่ะมันแค่เก็บปืนได้เฉย
ระวังมึงโดนตีนกูนะครับผม จะรัก
พี่ซิงช็อต
ผม
เฮ้ยลืมห้ามมีดเกือบฟันแล้ว ถ้าตะกี้ไม่ห้ามมีดแล้วตายไปแล้วมันอะ
มึงยิงกูไปอะไรครับผม อะไรครับ นี่มันเป็นเรื่องระหว่างกลางกลางนั่นแหละ
โอ้
โอ้โห
ทีมเราต้องชนะครับ
ข้าม
ยิงครับผม มาเลดมาใกล้ๆผมหน่อยครับผม
โอ้ยมีด
เอาเฮ้ย ฟิก
โดนครับผม
มันมีดใส่พี่อ่ะก็มันมีดใส่พี่อ่ะ
โดนหลังครับผม ยังไม่ตายอีกครับผม้ตายไปเลยครับผม
โอ
หลัง
เอาหลังกับหมารอบกัดนะครับผมไม่ชอบนะครับ ยิง
ค่า3ได้15
ไม่น่าพูดเลยครับ 35ย้ำเกียรติมาก
หล่ออ่ะคะแนนหล่ออ่ะ เล็งรอกูเล็งรอบ้าง
แต่ยิง คนเล่นกากๆจำเอาไว้แบบนี้ฮะเป็นเคล็ดลับ
เราชนะแล้ว
ปาเลตยิงจากไหนอ่ะ
จากล่างขึ้นไปฐานเราแล้วแหละ
ยัง
อุ้ย คือบาเลตอะไม่ต้องเล็งก็ยิงตรง อะไรปะยืนเฉยๆอะเห็นชื่อยิงทันที
โอ้โห SPG
เฮ้ย46 ต่อ 46แล้ว เฮ้ย25 วิ
เยอะสิอย่าโดนคิวเด็ดขาดเออดีมากพี่ฟิก
อุ้ย
48 ต่อ 47เฮ้ยรักษาสกอร์ไว้อยู่แต่ในบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่แต่ในฐานอย่าออกมา
ไม่ทันละ
หนี
ก็เออเนี่ยออกได้ตัวเดียวลูกฟรีชิบหายละ
เออ เอาเว้น
อุ้ย
2 วิแพ้เอ้ยเสมอ
ว้าย
เสมออุ้ย
เฮ้ย
ดีนะไม่ออกไปตาย
โอเคนะครับอย่าลืมติดตาม Channel KLPPKS และแขกรับเชิญของเรานะฮะ คุณทีจาก Channel Rockstar Gamer TV นะครับ
โดนนะครับ
โอ้ยเวลา
โอเคนะฮะอย่าลืมติดตามคลิปหน้าของเรานะครับสวัสดีครับ
ผม โดนยิงเมื่อกี้
โอดปืน
โดนยิงอังกี้นี่ลูก